อืม ทำ ASMR ไปเลยนะ อืม ทำน้ำมันสุดชีวิตเลยนะ วุ้นเส้นหมูสับ ใส่ไส้เยอะ ให้แน่น แป้งโรตี แป้งสายไหมโรตี อืม อืม คือมันกรอบนะ แต่มันเป็นกรอบแข็งๆอ่ะ กรอบเหมือน อืม อะไรอะ กรอบเหมือนแบบข้าวตังอะไรแบบเนี้ย อืม เหมือนข้าวตังเหมือนหอยทอด อืม หลัง แต่อันนี้เป็นข้าวผัก ดูไม่ค่อยมัน มันก็ไม่ค่อยมันจริงนะ เพราะว่ากระดาษใช้ไม่กี่แผ่นเอง แต่กระดาษนี่ อื้อหือ บาง อ่ะ ลองชิมไส้ผัก มันน่าจะเกี่ยวกับว่าใส่ไส้มากน้อยด้วยหรอมั้ง ซิมเดอร์ อืม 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 ไส้น้อยเห็นไหม ไม่มัน อ่ะแป้งตัวนี้นะ เวลาเราห่อต้องใช้แป้งรองนะ อืม ยิงชอบมากเลยนะ มันห่อง่ายห่อสวย มันไม่แตก ห่อสนุกอ่ะ นี่เป็นเป็นแผ่นกลม อืม โอเคนะ อืม ทำให้ดูอีกอันหนึ่ง มันก็ดูแบบ ชิ้นใหญ่ใช่ไหม แต่มันไม่ค่อยมันนะ อืม อืม มันก็ค่อยเยอะนะ อืม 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 ไม่ได้เกี่ยวกับวิธีทอด อืม อันเนี้ย จะไม่แข็งเท่า แล้วกรอบนอกนุ่มใน อันนี้ กรอบแบบหลังคาบ้านแตกอ่ะ กรองกรอง สั่นสะเทือนขึ้นหัวเลย อืมมาลองชิมใหม่ นะ ยังมันไม่หายนะเนี่ย ซับเท่าไหร่ก็ออกหมดอ่ะ น้ำมันอ่ะ ออกมานะยังไม่หมด อืม ใหม่นะ เห็นไหมเห็นวุ้นเส้นเลย แป้งมันใสไง ชิมเบิ่งเด้อ อืม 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 แต่อันนี้จะห่อไส้เยอะกว่าไส้ผักจริงๆ ไส้ผักจะห่อน้อยกว่า อืม ไม่รู้อ่ะ ว่าคนจีนชอบแบบไหน ชอบแป้งแช่แข็ง มันจะกรอบ แบบ กรอบเหมือนเครปอ่ะ กรอบกัดปึ๊บ อ้าวเคี้ยวแป้งละลายไป อันนี้มันจะแบบเหนียวๆอ่ะ แต่ในสองแบบที่ทอดเนี่ยก็ยังต่างกัน ตอนนี้ ไม่มีเนื้อนิ่มคือแบบแข็งไปเลยนะ อันนี้จะกรอบนอกแล้วนุ่มใน เสียงจะต่างกัน กินใหม่ อืม คือกัดออกง่ายกว่า แค่ผัก ไม่มีหมูอะ มันก็ตั้งใจห่อให้มันต่างนะ เราก็ทอดแตกต่างด้วยนะ อืมทางหมูสับเนี่ยที่มันอมน้ำมันเนี่ย เราทอดไฟอ่อนก่อน แล้วเรามาเร่งไฟแรง แต่มันก็ไม่รอด แต่ทางนี้ เราใช้ไฟกลาง พอมันเซ็ตตัวนะ เราก็เร่งไฟขึ้น เออ มันดูจะดีขึ้นนะ อืม พอแล้วนะ คือถ้ามันแป้งแช่แข็ง เราสามารถจะทอดให้อ่อน ไฟอ่อน สีขาว แล้วก็ เร่งไฟสูง เอาสี ถ้าแป้งไม่แตกนะ ไม่มีน้ำมันซึมเข้าไปในไส้นะ เขาก็ไม่อมน้ำมันนะ แต่ที่เรามีปัญหาคือ แป้งแตกจ้ะ เพราะบางทีแป้งดีฟอสอะ แป้งที่มันแข็งอะแช่แข็งอะเขาทำละลายมาแล้ว บางทีมันละลายไปแล้ว เขาเอาไปเก็บ พอเรามาทำอีกหลายครั้ง แป้งมันจะเสีย เสียน้ำมัน มันจะแห้งมาก พอพอห่อแล้วมันจะแตกตามขอบตามมุม อืม อืม ไส้ผักอ่ะ ดูจะดีกว่าจริงๆนะ อืม กัดมามันมันมีความนุ่มๆของแป้งข้างใน มัน เอาจริงเหมือนมันสนุกกว่า แป้ง แป้งแช่แข็งนะ เหมือนมันเคี้ยวสนุก มี texture อืม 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 ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ แป้งแบบเนี้ยทำสด วันต่อวันนะ เราก็ไม่มีกันบูด ก็ปลอดภัยขึ้น เราไม่ต้องกินกันบูด แต่ก็อย่างมาก ทอดนาน บอกเลยว่าทอดนาน เพราะว่าเอาลงไปแล้วมันจะนิ่มก่อน มันไม่เหมือนแป้งแช่แข็ง มันจะเริ่มจาก แข็ง น้อยๆ ไปแข็งไปกรอบ เปลี่ยนสี แต่อันเนี้ย แผ่นแป้งที่มันนิ่มห่อง่ายเนี่ย พอลงไปแล้วมันจะนิ่มย้วยเลยแหละ คือห้ามไปยุ่งกับมัน ห้ามไป ห้ามไปคนน่ะ อืม อืม รู้สึกว่าแบบเนี้ยจะอร่อยกว่า ชอบแบบนี้มากกว่า อืม ไปเด้อ